กู
หนึ่ง
ไอ้ ไอ้เหี้ยโอ้แต่
โอ้ มา
เข้ามาอย่ากดตัว E เด็ดขาดนะคือการกดปุ่มนะเว้ยอย่ากดตัว E นะ
ตัวอีเป็นการเป็น
มันคือการเริ่มเอาอะ
ธานอส
มันเป็น
กำลังเข้าไปแป๊บนึงนะ
แบบหรือว่าเป็นหน้านี้เลย
เป็นหน้าเกมไปเป็นหน้าเกมไปแต่ว่าต้องรอคนครบก่อนมั้งเพราะว่า นั่นแหละ แต่อย่ากดปุ่มแล้วกันบอกแค่นี้แหละ
อุ้ย อิลูมินาติโอเคเดี๋ยวออกไป connect เลย
ฆ่าตัวตายได้ไหมเสือ
ฆ่าตัวตายแล้ว
เฮ้ยผิดปุ่ม
เสกระเบิดเลย
แคนาดา USA
กูใช้ skin อะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยว
อ๋อไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้
โอเค
เฮ้ยหรือเป็นเพราะเผ่าพันธุ์เอลวะ
เนี่ยมัดเห็นปุ่มนี้ไหมอย่ากดนะเว้ยมัด
เนี่ยเดี๋ยวกูโยนโทรศัพท์ลงเตียง
เสียงอะไรวะตะกี้ใครบิดอะไรวะเหี้ย
เสก กล้อง
เสียงกล้อง
เสกกล้อง เสก กูเสกกล้องได้ไหม
เสกกล้อง
เสกไม่ได้เปล่า
อ๋อมัน
เสกกล้องมันกล้องวงจรปิดอะ
มันเสกไม่ได้ <laughs> กูว่ามันเสกไม่ได้ยกเว้นแต่พวก entity อะไรนี่นะ
เจ้าว่าเจ้าว่า
แล้วทำไมกูสามารถไฮไลท์ ไอ เฮ้ยเฮ้ย
ไลฟ์
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไลฟ์ my ID
มึงขุดน้ำมันเหรอ
<laughs> ขุดน้ำมันเจาะหัวโล้นเจาะหัวโล้น เริ่มเลย โอ
เออ้ อุ้ย
โอ้
โอ้ยทหารเต็มเลย
แล้วอันนี้คือเพิ่งผ่านสงครามมาใช่ไหมให้เดานะ
มาทหารเยอะจังเลยวะ
ห้อง
ทหารกูแม่งไปกู้ระเบิดมาแน่เลยนะ
อืม
ทหารแบบ
อ๋อ
อื
ก๊อปปี้วางอ่ะ
อ๋อนี่ไงกลุ่ม
ม
เป็นกลุ่มรอดชีวิตไง
ห้องพยาบาลเหรอ
มึงเห็น มึงเห็นทหารก๊อปปี้วางไหม
ยามันเสกได้ไหม
อะไรเสกอะไรได้
โอเคไม่ได้เสกทหารไม่ได้ไปเลย
มันตู้ยาเลฟเดนะ
เห็นว่าแบบ ทหารแม่งก๊อปปี้เต็มเลยอะ แม่งเหมือนกันหมดเลย
เอ้ยก็เหมือนกันไม่แปลกหรอกนะ
แล้วกูทำอะไร แล้วกูทำอะไร
รอมั้ง
รอน่าจะต้องรอ
แม่งนอนเป็นผักเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ทำไมนอนต้องใส่หน้ากากด้วยวะมึงไม่อึดอัดเหรอ มึงทำอะไรอะเด็
ที่แกเล่นวาโลหรือไงแกต้องใส่เกราะเนี่ยไม่รู้หรือว่าต้องรอ
เสกอีกแล้ว
อุ้ย
โอ้ยยังไงโอ้ย บอก
We're the only survivor
คุณหมอใช่ไหม คงใช่แหละ
อุ้ย
Good morning Mr. Smith
มิสเตอร์สมิธ
ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ เสือเสือเสือโอ้ยดอกเหี้ยเหี้ยแบบไมเคิลแจ็คสัน
<laughs> โอ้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 
โอ้อี
อะไรอะ EBS
We interrupt our programming.
Emergency
This is a national emergency.
โปรแกรม
Important details will follow.
โอ้ยอะไรอะไร
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
เอ้า
โอ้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 
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
What happened?
What happened
โอ้วิ่งได้แบบความเร็วสูงอะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะ หูก้อนเนื้อนี่เหี้ยเลยเนี่ย
โอ้โหใครทำอะไรวะเนี่ย
ตรงนี้เปิดได้ทุกคนตรงนี้เปิดได้
สัตว์ประหลาดบุกเหรอ
อะไรอ่ะโอ้ดีนะเปิดไฟได้
เช ด
อันนี้มึงเป็นเมนเนาะ
Finally some help
อะไร
เอ้ย
ตกใจหมด
ผมมันให้กุญแจเรามา
โอ้งั้นไปกันเถอะ
เออไปได้ดีกว่าเหี้ยดีอะ
ไปที่ไหนดี
หักขยับไม่ได้
Good luck and take care อะไร
เครื่องปั่นไฟเฮ้ยทุกคนขึ้นลิฟต์ปะ ไปเถอะ ขึ้นละ ไอโจลอยโคตรเชี่ยเลยกดไหม
ขึ้นได้เหรอ
อย่าเพิ่งออกกันนะอย่าเพิ่งออกไหม โอ้
ได้ไม่ได้ไปดูก่อนมั้ง
โอเคก็ได้ ให้เราปั่นไฟงั้นเหรอ
โอ้ย
ไว้ตรงนี้ปะ
โอ้โห
พวกตรงเนี้ยกูเตี้ยเกินไปพวกมึง
ไหนอยู่ไหนกัน
นี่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 เอ้ย
ไหน
อยู่กันอยู่กัน เอา
อ๋อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอา
โดนฟิสิกส์ฆ่า
มันเกิดได้ไหม
เจฟ
อ๋อเกิดได้เกิดได้ข้อยังชั่วไหนอะ อ๋อนี่เหรอ จริงๆด้วย
เตี้ยเกินไปเหรอพวกมึง กูเตี้ยอย่าผลักกูดิ เอ้ย
ไอโจมึงลอยเข้าไปได้โจ โอ้ยฟิสิกส์ฟิสิกส์เอีย เจนตี้ฆ่ากันตายได้นะ
เฮ้ยทุกคน
โอ้ทุกคนหยุดหยุดนี่หยุดนี่หยุดโอ้โหให้ตากล้องนำปะ ดูเลย เกิดอะไรขึ้นมันอะ
What the hell
อาตี้มึงเห็นใช่ไหม
กูเห็นดิ
อันนั้นเหมือนใครเลยอะเหมือนน้องโจเลยไอ้เหี้ย
กูเห็น ถึงกูตัวกูจะเตี้ยแต่กูก็มองเห็นนะ
โอ้
ขึ้นลิฟต์
เจ
เออ
โว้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 
โอ้ย
อะไรอ่ะเอ้า
โอ้ยหูกู
เสียงเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
The Back Room
อ๋อ
เข้าประเด็นหลักแล้ว
โอ้ย
นี่ขึ้นลิฟต์แล้วอ้าว
กูว่าขึ้นผิดลิฟต์อ่ะ
ไปสำรวจกัน
โอ้ยอย่าแยกกันดิ
เฮ้ยกูบอกแล้วมึงอย่ากดหมดทุกปุ่มในลิฟต์ดิ
โห
ปะงั้นตามอิลูมินาติไป
กดยังไง กดยังไงโผล่นี่
ตามอิลูมินาติเลย
เดี๋ยวสักวันเราไปกดเล่นแบบนี้กันบ้างไหมจะได้ไป4 คนเหมือนกัน เขาคงไม่จำได้ว่าเลเวล0ไม่มี entity อ่ะก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โอ้ย โอ้ยกูงงกูงงอย่าวิ่งดิ เอ้ย
<laughs>
วิ่งแล้วยิ่งกูมองไม่เห็นขาอยู่
ขำอะไรวะ
ใครมันขำ สนุกมากเลยวะไอ้เหี้ย <coughs>
กูจะเดินแยกนะ
ทำไมเสียงมันมาโอ้ย
ใครมัน
เดินแยกเลยก็ได้นะ
มีเลือด
มีเลือดตรงนี้ต้องใช่แน่ๆมันต้องใช่แน่ๆ
งานทุกคนเดินแยกกันเลยปะกูเดินแยกอะ
อ้อนี่กูมาละ
เดี๋ยวกูเคาะหัวมึงให้มาติ เอาไม่ตายฮะ ไปทุกคนไปกันต่อปะ
แล้ว crowbar มึงเป็นยังไง
ก็เนี่ยโคบา
ก็โคบา
ไม่มันโหลดไหมหรือว่ามันไม่โหลด
ก็โคบา
ก็โคบาโง่ๆเลย
โอเคมันก็คือ crowbar ปกติเออแต่ว่ามุมมองกูเห็นมันเป็นไม่โหลด
ไม่ไปเลย
texture
เอา
เท่ว่ะ
กูเห็นลูกศรมันชี้ทางเนี้ย
ทางไหนอะโอ้โห
เฮ้ยกูทำอะไร
นี่ปะมีประตูอยู่
เราขึ้นไปชั้นสองก่อนไป
ไม่ใช่
เออชั้นสองมันปิดอยู่
ชั้นสองมันชอบเป็นทางออก ทุกเกมเลย
แกเคาะได้ไหม
เอ้ยลองเคาะไอ้นี้ดิ เฮ้ย
ว่า
มาเคาะไอ้เหี้ยนี่
ไหนดิ
ไอ้
โอ้
เอิ่มน่าจะไม่ได้แล้วดูจากเสียง
คงไม่ได้ละ
ไป
อาโลน
โอ้มาละ เลเวล2ของอ๋อตะกี้เลเวล1นี่หว่ากูพูดผิด
โอ้ไอ้ด่าน
มันแคบมากเลยเนี่ย
ตรง แต่ว่าให้เราวิ่งไปเลย
ไม่มีตัวอะไรหรอมั้ง
อะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เอาแยกกันปะ
อ๋อนั่นมันป้าย ไอ้ป้ายเรืองแสงที่วิ่งได้
ก็อันนี้น่าจะเจอกันง่ายๆแล้วมั้งเพราะ ไฟฉายก็อันนี้อยู่
เบรส
เอาไปทางนี้
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ย คันโยก แต่กดไม่ได้
อะไรอ่ะ
คงของตกแต่ง
สายไฟ
นี่คืออะไร
ว้าว
ใครขี้ไว้เฮีย
เหี้ย เป็นคราบสนิมสุดยอดมากเลยว่ะ อุ้ย
มันฆ่าสนิมโอใครตาย
โอ้โห
ทหาร
ซ้ำศพซ้ำศพ easy
คงมาถูกทางอะ
ไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้เหี้ย
อะไร
กู
อะไรมึง
ไอ้เหี้ย
มึงตกใจแบบ
มึง
หนักกว่ากูเนี่ย
จำสแกนมันยาวโอ้
กูตกใจมึงมากกว่าเนี่ยตีอะ
ไอ้เหี้ย
อะไร
กูเห็นตัวเหี้ยแล้วไม่รู้ปีน
เรา เราวิ่งเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ย
กูเห็นอะไรไม่รู้อ่ะเมื่อกี้มันปีนขาในเกมกูอ่ะ
เออ เราไม่มีสี่เหลี่ยมงั้นไปตรงกลางปะถ้ามันมีทางเลี้ยวเราลองเลี้ยวไปดูปะ
กูเสียงหลงเลยอ่ะ
อาตีเป็นบ้าแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงเห็นคนเดียวอะตีมึงหลอนคนเดียว
กูเห็นตัวปูสี่ขาไต่ขากูอะ
เหรอโอ้โหอ้า
โอ้ย
อ้ายเฮีย
โอ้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 เอ้ยเฮ้ยถ้าเขาเดินเอ้ยทุกคนถ้าเขาเดินออกตรงนี้มันจะ jump scare รัวๆเหรอไหนลองดูดิ
เออ เออ
เฮ้ยไม่ว่ะ
อ้ายเฮีย
จริงด้วย
เย็นด้วย
ทุกคนเอาอยู่ข้างนอก
เย็น
อย่า
เย็นด้วย
อย่า
กูไม่ไหว
อย่า
ไปเติมกรอบเติมใจวะ
กูตกใจหมด
กูเติมด้วย อย่ากูสะดุ้ง3 รอบติดกัน
โอ้ยผีทุกคนผีสี่ขาเดินไปแล้ว
อยู่ไหนทุกคนมาก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยประตูเปิดได้ทุกคนมาขอบเร็ว
อยู่ มาไหนอ่ะ กูสั่ง
ตกใจแทบไอ้เหี้ย
กูไม่ไหวแล้วโจกูไม่ไหวแล้ว
เขาอยู่ตรงขอบอ่ะ วิ่งมาเดี๋ยวก็เจอเขามา
ไอ้ตัวเนี้ยแหละ ไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยที่มันไต่ขากูไอ้เหี้ย
เฮ้ยนั่นตรงนั้นใครอ่ะเอ้ยมาเร็ว
กูว่าตกใจหมดเลย
โอ้ยโอ้ย
มา โอเค
โอ้ยอ๋อตกใจหมดมันเป็นว้าเหมือนเอง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย jump scare 3 รอบติดกันไอ้เหี้ย
กูบอกแล้ว jump scare Gmod มันไม่เหมือนกับ Roblox เว้ย
ไม่เขาเดินเข้าเดินออกห้องอ่ะ
ไม่กูรู้อยู่แล้วมัดมันแรงกว่าเยอะแรงกว่าเยอะไอ้เหี้ย
มันก็เลยเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มีอาหารกระป๋องด้วยอ่ะเราเก็บไปแดกไหมอะไรกันดิ
โอ้ ยไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัสโอ้เออ
เอ็มจอย
Baba Booey.
เฮ้ยผีผีผี
โอ้ ย
โอ้ยบูชายันบูชายัน
ขอโทษครับ
โอ้ยโอ้ย ไอ้เชี่ยน่ากลัวเลยวะ
ผีจริงวะ เฮ้ยมันกัดมันกัดมันกัด
โอ้ กูลอง
โอ้
มันไม่ต้องการดิมันคงไม่ลำหรอกกูดู
ย
โอ้ยตีมันได้ไหมตีมันได้ไหม
โอ้ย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 เช็ดตีแม่ง
ไอ้ตีมันตีมันได้ไหม
โอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
กูจะตายก่อนที่มันจะตีกูตี
โอ้ยอัลฟาเด็กเลด
ไม่ใช่ดิ โอ้ยลิ้นพันหมดแล้วไอ้เหี้ยกูจะตายก่อนที่
โอ้ย
อ๋อเราต้อง
กูจะตีโดนมันดิ มาตามมาเฮ้ยเราโจกันปะ อ๋อนี่ตามมาตามมาตามมาเราต้องข้ามตรงนี้ไปเว้ย ฮึบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวล6เว้ยเลเวลสุดท้ายแล้วมั้ง
ว้าว
ไม่มีปืนช็อตกันได้โอ้ย
เก็บไม่ได้ดิ
เราพังได้ไหม เราพัง
ดอมดอม yes yes
โอ้โหครีม ไว้อะไรให้กับเขา10 วินาที
เอ้าทำไมมันเอ้า
โกโจ โอ้ย
โคตร spoil เลยมาไอ้เหี้ย
มันมีกูเห็นตัวอะไรกูเห็นตัว
อะไร มาตัวอะไร
มันมีตัวแบบ มันมีตัว
เย็นเค ขนลุกเลย
เฮ้ยเอาอีกสักรอบปะ
อย่ามาโจกูตั้งการละดู
อะไรอะไรวะ
โอ้ยนี่ไงเราต้องหมุนอันนี้เปล่า
อาร์ตี้กูเห็นกล้ามเนื้อในห้องวิทยาศาสตร์เดินมาหาใครไม่รู้แล้วก็ jump scare ใส่อะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูแน่นอน
นี่มันคืออะไรอะเราหมุนทำไมอ่ะ
หมุนดิ
หมุนดิ
ไอ้ย jump scare
มึงอย่าแย่งกันหมุนดิมันซ้ายขวาซ้ายขวานะ
เออกูขนลุกเดี๋ยวกูเดินทำสำรวจทั่ว map กันนะ
กูขอเบาเสียงก่อนไอ้เหี้ยมันดังชิบหายเลยเดี๋ยวนะ
ดังเข้าหูกูเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เราต้องหมุนขึ้นหมุนขึ้น
เอาเหรอ
ใช่เปล่าวะ
ไป
<laughs>
โอ้ย
อ๋
โอ้ย
มันเดินชนกูเว้ย
อ
ทุกคนเมาส์กูพังแล้วโอเคกลับมาละ เฮ้ยอย่าดีไม่เอาดิ ไป
อ๋อมึงต้องหมุนวาล์ว
ไป
อะไรอะไร
อะไร
กล้ามเนื้อพวกมึงไม่เห็นกล้ามเนื้อเดินได้ก็ได้เหี้ย
เย่ก้อนอ๋อไง
อย่านะ
หมุนวาล์วเป็นทีละหนึ่งสองสามอะ
อย่านะ
ไหนว่ากล้ามเนื้อ
มีมึงอย่าไปดูเลยไม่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 
อันนี้
เอ้ย
น่าที่เห็นกล้ามเนื้อมันอ่ะ
อ๋อมันต้องกดค้างต้องกดค้าง หนึ่ง แล้วมันหมุนทวนเข็มนาฬิกาได้เนี่ย
อ๋อเหรอ โอ้กู
กล้ามเนื้อ
หนึ่ง
ไอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ย
สอง
โอเค
สอง
เยอะเกินไปแล้วเลิกสแปมเถอะ
อีกอันหนึ่ง
ตีอย่าตีก่อนที่คลิปนี้เป็นไอ้เหี้ย โอเคตีอย่าโอ้ยอย่าพออย่าให้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วใช่ไหมตีมึงอยากอยู่คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อ๋อ
โอเคครับทุกคนนะครับโอเคนะครับนี่คืออาร์ตี้ของเรานะครับจะอยู่คลิปสุดท้ายของเรานะครับก็ลาก่อนนะครับอาร์ตี้เราจะเจอกันตลอดไปนะครับโอเคกูไม่ตกใจเลยอ่ะ กูไม่ตกใจละกูไม่ตกใจเลยอ่ะ
เกาหู โอ้ ย
แต่หูกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เออผี
โอเค
หนึ่ง
ผีผี
กูไม่ตกใจละกูไม่ตกใจละไอ้เหี้ยพอกันดีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่
มันก็วิ่งถ้าเราวิ่งรอบขอบเราก็ไม่โดนนะมันก็วิ่งอยู่แค่ตรงกลาง
เนี่ยไอ้เหี้ย
เอาแบบ
เออ
เหี้ยแม่
ไม่กินละกูไม่กินละไม่กินละตั้งการอย่างเดียวไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูเดินชน
เดี๋ยวไปหมุนกัน
กูสายป้องกันอย่างเดียวไอ้สัตว์
แล้วมันหมุนยังไงอะทำไมมันหมุนแบบ
เดี๋ยวพี่ลองหมุน
กูตั้งการ
กูจะรู้ได้ไงว่าหมุน
พี่ลองหมุนขึ้นทุกอันดีกว่า
ตั้งการว้าวเหี้ย
โอ้ยรำคาญว่ะ
มึงเห็นใช่ไหมมึงเมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
มามึง
กูอยู่กับมึงอะกูไม่ได้เป็นคนทำนะ
เออเอาช็อตการมาจากไหนเนี่ย
ช็อตกัน ไอ้เหี้ย
ป้องกันตัวไง
ไอ้เหี้ยตะกี้เว้ยตอนที่ตี้เว้ยอันนี้เดินชนชิกูเป่ากูตกใจแม่งหมดไอ้สัตว์มึงอยู่ไหนมึงก็นี่ที่ช็อตกันอยู่ไหนวะเอ้ย
อ๋อไอตัวนี้อ่ะเอ้า เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าปาระเบิดใส่มัน
โอ้ยอย่าขวางดิ
โอ้ ยโอ้ยวิ่ง
โอ้ยเอ้า
โอ้ย
โอ้ย
กูยังเป็นลมไปเหี้ย
ปืน ปืนเจ็บจังวะ
เอา shotgun ให้กูเอา shotgun ให้กูเอา shotgun ให้กู โยนโยน
มาข้างหลังระวังนะ
โอ้วิ่งมาวิ่งวิ่งวิ่ง ยังแม่งวิ่งมาซ้ำอีกไอ้
โอ้ยวัดกังฟูไฟติ้ง
กูว่าครั้งเดียวก็น่ากลัวพอนะมึงทำแบบนี้หลายๆครั้ง
งั้นทุกคนไต่ขอบนะเคไหมทุกคนไต่ขอบนะไต่ขอบนะ
กูพยายามไต่อยู่แต่ไม่รู้มันจะวนกลับมาเปล่า
โอเคโอเค
หมุนเป็นหนึ่งสองสามอ๋อแต่มันทวน
ไปทางไหนวะอ๋อ
ไอ้เหี้ย
ข้างในอยู่
เย็ดแม่
มันไม่มันมีข้างในอยู่ เรายังไม่ได้เหมือนข้างใน
เฮ้ยทุกคนประตูเปิดได้แล้ว
เฮ้ยเปิดแล้ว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 
โอเค
โอเคโอเคโอ้
มา
ไอ้
ยรำคาญว่ะรีบเข้ามาเหอะมา
มึงตก มึงตกใจทุกการกระทำของแม่งอะ
อาทิตย์ออกมาเถอะออกมาเถอะพอกันดีโอเคโอเค
โอ้โหโอ้โหหนักโอ้โอ้
อะไรวะเนี่ยหนักกว่าเดิมอีกวะเนี่ย
อย่าระบายอ่ะโกรธ
แต่ก็ดีกว่าตะกี้แล้วกันไว้อะไม่หนักกว่าเยอะเลย
นี่เป็นลมไหมเนี่ย
กูเป็นโรคหัวใจแล้ววะที่
เออมืดอยู่นี่เนี่ย
มันงอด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 ใส่กูเนี่ย
เอาไปไหนกัน เออหยุดมามอด
กูแยกอุ้ย มันงดงดใส่กูกูเริ่มกลัวนะไอ้เหี้ย
โอ้ยใครอ่ะอู้อิลูมินาติ
บอก ว่าไม่มีตัวอะไรไต่ออกมานะ
ขอร้องขอร้องกูเกลียดเสียงเหี้ยนี่มากเลย
โอ้โห
มันงอดงอดใส่กูอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหมือนอยู่ข้างหูเลยไม่ชอบอ่ะ
โอ้ยอยากตบหน้าแม่งไงเป็นเชี่ยอะไรสัตว์
เอออะไร อย่าดรอปเบสดิ
อะไร
อะไรเอ้า
อ๋อ
เออ
bad ending
bad ending
ยึดแม่ยึดแม่
โอ
เอา
ยึด้ แม่ยึดแม่ยึดแม่
โอ้โห โอ้โห